วันนี้ มาถอย แตะพี่หมอนะครับ อันนี้คืออย่างครับอาจารย์โจ้ครับ
อันนี้คือต้องมาวัดขนาดก่อน
กล้องคุณมาซูมเลยนะครับว่า อันนี้คือรองเท้าที่เราต้องตัดเข้ากับเท้าเรานะครับ
เหมือน อย่าง
ใหญ่ไป
นี่
ลองมา
นี่อันนี้ถอยนิดนึง โอเคอันนี้ ขยับมาไซส์นี้เลยสีที่เลือกคืออันนี้ ต้องไปตัดเย็บใหม่
อันนี้คือ สีที่ผมเลือกนะครับคือจะเป็นน้ำเงิน two-tone กับแดง two-tone เราแบบนี้นะครับข้างหนึ่งน้ำเงินข้างหนึ่งแดง
<laughs> เกาะหูก่อน เกาะหูนะ
อันนี้หูอ๋อหูสำหรับ
หูตรงไอ้
ที่จะร้อยตรงง่ามตีนเขา
ง่ามเท้าแมน ง่ามทรีนะครับ
ง่ามตีนง่ามเท้าเราแบบนี้เลย อันนี้จะ mark เลยนะครับ mark หน้า mark หลัง mark จุดที่ต้องร้อยสาย
เพื่อเอามาตัดตรงนี้
นี่ อันนี้มีให้เลือกหลากหลายนะครับจะเอาอย่างหนาอย่างบางจะเอาสีไหนนะครับ มีทุกสีทุกไซส์ ที่เขาเลือกได้เลยนะครับ แบบผมนี่ก็คือ เลือก
ทูโทน
สีแดงทางซ้ายสีน้ำเงินทางขวาแล้วก็สายมันเขาก็เลือกได้นะครับ นี่ฟึด ไปเหรอนี่คือไปแล้วเหรอฟึดแล้วเหรอ
ไปแล้ว ไปแล้วครับ
อ๋อ
อันนี้ไปแล้ว
มันใช้ตรงนี้กดเลยปึ๊ด นี่
ยัง
หลังจากที่เราได้พื้นมาแล้วนะครับตัดตามเบอร์ตีนเขาเรียบร้อยแล้วปั๊บเนี่ย เราก็จะมาเลือกเป็นว่าสายข้าวรัดโซน
ด้านข้าง
ด้านล่าง อันนี้ผมเลือกที่ว่าพื้นน้ำเงินนี่ผมจะเอาสีดำ นะครับแล้วก็พื้นแดงนี่ผมก็เอาข้าวสีแดงตอนนี้ขั้นตอน
ข้างแดง
เย็บนะครับเย็บครับ อันก็เข้ามาเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะครับ ต่อไปข้างที่สองตรงนี้นะครับ ข้าวที่รัดส้นรองเท้านะครับเราเดินได้สอง
สองขีด
แถวสองแถวสองแถวสองแถวนะครับ
สองแถว
อันนี้คือแน่นหนาแน่นอนนะครับถือว่าแน่นหนาเขาก็มีช่างในการซ่อมมืออยู่แล้วนะครับ แน่นหนา
<laughs>
ไอตัวล็อกตรงนี้ก็มี สามตัวสามจุดนะครับ
แต่ไอ้เบิร์ดสลับกัน พื้นแดงสลับน้ำเงิน
น้ำเงินพื้นน้ำเงินเป็นแดงแต่สายเนี่ยเราเลือกได้นะครับแต่เลือกแบบนี้
น้ำเงินใส่แดง
นี่คือจุดล็อกง่ามเท้านะครับเนี่ย หรือว่าล็อกง่ามตีนเรานั่นเองนะครับ
โอ้ <laughs>
ส่วนของรัดส้นรองเท้านะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการประกอบสายรัด อันนี้เราก็จะมาลอง ให้มันพอดีกับเท้าเรา สวยงาม นี่ ลองเลยครับ
โอเค เอา
โอเคครับตอนนี้
ปรับเท้าก่อน
ตัด ประกอบเสร็จแล้วปั๊บเราก็จะมาปรับสายให้เข้ากับเท้านะครับ
ปรับก่อนปรับก่อน
นี่
เดี๋ยวเนอะถอยถอย
ถอย
จัดก่อนต้องจัดก่อนโอเคประมาณ
โอเคใช่ไหมครับ
ปรับให้ไอ้ข้อเท้าเนี่ยกระชับตรงข้อเท้าเนี่ย
อ๋อ ข้อเท้ามันกระชับกับไอตัวล็อกพลาสติกนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ
เดี๋ยวลองเดินดูถ้ามันแน่นไปหลวมไปเดี๋ยวค่อยคลาย
โอเคนะ
ยังหลวมไปหรือว่าแน่นไปก่อน
ฮะ
ต้องลองฟิลดูก่อน
รองเท้าหนึ่งคู่นะครับพร้อมกับเสื้อ สวยๆนี่สกรีน แบบนี้นะครับ แตะพี่หมอ
สติ๊กเกอร์
สติกเกอร์นะครับ
มีเดี๋ยวมีขนม
มีขนมตัว นี่แบบนี้ อันนี้เลือกเองคือแดง two-tone แล้วก็น้ำเงิน two-tone ใส่แล้วมันเบาสบายมากเลย มีรูปส้งติงด้วยแบบนี้ โอเคครับถูกใจทั้งเสื้อทั้งรองเท้าครับ
ขนม
ต้องมาที่ไหนครับอาจารย์โจ้
แตะพี่หมอตรงกาดขจาวครับ
แตะพี่หมอ กาดขจาวใน Google ก็เจอในเพจก็เจอนะครับ แล้วท่านมา ตัดแบบนี้คือเอาเท้าท่านมาวัดเลยอาจารย์โจ้วัดให้เลย ตัดประกอบเป็นร่างแบบนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ออกร้านไปได้เลย แล้วก็ ใส่เที่ยว ใส่ออกกำลังกายใส่วิ่งใส่เดิน จะลุยน้ำลุยดอยคือทุกสถานการณ์แบบนี้นะครับหรือว่าแฟชั่นขึ้นห้างเที่ยว
ครับเสื้อที่แถมนี่คือเฉพาะคนที่มาตัดที่หน้าร้าน
สบายๆเลย อ๋อ
เท่านั้น
เสื้อนี้เฉพาะที่มาตัดหน้าร้านเท่านั้นนะครับ
ใช่แถม
ถึงจะได้เสื้อแบบทรงติ่งอย่างนี้ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับอาจารย์โจ้ขอบคุณครับ
<laughs> โอเค ครับขอบคุณครับ